เปิดกรงให้มะขาม แล้วขนมเม็ดมาวางไว้ให้ นี่ให้ออกมากินนอกกรง เปลี่ยนบรรยากาศ เปิดให้ทั้งกล่องเลยจ้ะ กินอะไรเลือกเอา กินเลย เลือกอยู่นั่นน่ะ กินอะไร อันนี้มันก็จะมีแบบ เป็นเม็ดเล็กๆด้วย เม็ดใหญ่ด้วย เลือกเอา เออกินไปเลยลูก อืม แม่ก็นอนดูหนัง น่าจะกิน น่าจะเลือกกินเม็ดเล็กๆนะ ใช่ไหม มันคล้ายๆอาหารนก ตูดเหนียวมากเลยค่ะเอ้ย ฮะ อืม พรุ่งนี้ค่อยอาบน้ำดีกว่าเนาะ ดีไหม ถ้าไม่ขี้เกียจเดี๋ยวอาบวันนี้เลย รำคาญก้นเธอมาก อืม มันก็เปลี่ยนบรรยากาศ อืม ให้ลงมาเดินเล่นแล้วก็กินขนมนอกกรง อืม เออไม่ต้องมองอีแม่หรอก กินไปเถอะ แม่จะดูหนัง อืม <laughs> วางให้กินก็กินเนาะ เอออร่อยปะ อืม กินเสร็จแล้วก็ขึ้นกรงนะ รู้ป่ะ ฮะ อืม อร่อยไหม อืมเห็นไหม ผ้าจะแตก บางทีมันก็เหมือนหนูท่อเลยเนาะอืม เวลาตูดเปียกๆอย่างเงี้ย เออ ไม่ว่าไม่ว่า แหมว่านิดหน่อย มากินไปนะแม่ดูหนังอะนะ กินเสร็จแล้วเข้ากรงด้วย โอเค อืม <laughs>